GDP เติบโตประมาณ 3% เราก็เหนื่อยแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็รัดเข็มขัดกันแล้วแหละก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเดี๋ยว GDP เราเนี่ยนะครับมีการแจกเงินนู่นนี่นั่นกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย GDP มันจะโตไปถึง 4-5 GDP ไป 5 เลย
ค่ะ
3 ว่าเหนื่อยแล้วปัจจุบันเนี่ยการเติบโตของ GDP ประมาณ 1 ท่านผู้ชมครับแล้วมีปัญหาเรื่องของชายแดนยุบสภาหรือไม่ยุบสภา
อืม
นายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นใครแล้วคุณแพทองธารเนี่ยจะถูกตัดสินเนี่ยรอดหรือไม่รอดเราต้องตามดูกันต่อไปฉากทัศน์ของการเมืองไทยและประเทศไทยแต่เมื่อหลายวันก่อนท่านผู้ชมถ้าติดตามเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ครับผู้ที่ตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาสงครามการค้าเนี่ยประกาศใน
ค่ะ อ่า ค่ะ
Truth Social เลยบอกว่าอย่างนี้ได้มีการเจรจาบรรลุข้อตกลงแล้วนะกับเวียดนาม
อ่า
ก็คือถ้าสมมติว่าเวียดนามเนี่ยจะเอาสินค้ามาขายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ภาษี 20% ในขณะเดียวกันถ้าอเมริกาเนี่ยอยากจะเอาของจากอเมริกาเนี่ยไปขายที่เวียดนามศูนย์นะฮะ
0% ก็คือไม่เสียเลย
ไม่เสียเลย
ค่ะ
ทรัมป์นี่คือโพสต์ใน Truth Social เนี่ยเหมือนกับว่าดีใจมาก
อืม อ่า
ในขณะเดียวกันสินค้าสวมสิทธิ์ของเวียดนามที่เอาไปขายที่ อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
40%
อืม
เป็นนัยยะอะไรบางอย่างที่บอกประเทศแถวอาเซียนว่าดูสิเวียดนามเนี่ยเขาทำแบบนี้ IOK นะ
อ่า
เราทำการค้าร่วมกันได้ กลับมาที่ประเทศไทยของเราคุณพิชัยชุนหวชิระครับรัฐมนตรีคลังบินเดินทางไปที่อเมริกาครับเพื่อไปเจรจาเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ย
ค่ะ อืม
ครั้งแรกสำเร็จไหมคุณก้อย
คือเอาจริงๆนะคะการไปพูดคุยครั้งนี้ได้ข้อสรุปที่เหมือนกับไม่ได้ข้อสรุปอะค่ะเพราะว่าต้องกลับมาคุยกับทีมงานทางนี้แล้วคุณผู้ชมไปวันที่3แล้วเขาขีดเส้นตายไว้วันที่9
ครบ 90 วัน
และตอนนี้ใช่และตอนนี้กลับมาแล้วจากวันที่3มันจะไปทันอะไรอะคะ
แล้วกำแพงภาษีที่ทรัมป์เขาเขียนไว้ตอนเมื่อวันที่ 3 เมษายนเนี่ย Thailand เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
36%
คิดดูแล้วกันหน้ามืดขนาดไหน
36%
อืม
ตายนะ
ตายสิ
นี่มากกว่าหลายประเทศในเอเชียซะด้วยซ้ำไป นะครับทรัมป์ให้
ค่ะ
เดดไลน์ 9 กรกฎาคมนี้ก็คือวันไหนนะคุณก้อย
9 กรกฎาคมก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะคะก็คือจะครบ 90 วันแล้วล่ะค่ะที่สหรัฐอเมริการะงับมาตรการการขึ้นภาษีนะคะแต่ของเราเนี่ยทีมงานของคุณ พิชัยไปคุยมาเมื่อวันที่ 3 และที่เขาบอกไงได้ข้อสรุปเหมือนไม่ได้ข้อสรุปเพราะอะไรมันยังไม่มีแนวทางที่จะเป็นไปได้กลับมาคุยกันแล้ววันที่ 9 นี้เขาก็จะขึ้นแล้วแล้วยังไงจะขยายเวลาเหรอมันไม่ทันอยู่แล้วค่ะ
จะทันไหม แต่ถามว่าคุยครั้งเดียวมันจะสะเด็ดน้ำไหมก็คงยังเพราะเวียดนามเนี่ยกว่าจะสะเด็ดน้ำได้เนี่ยก็คุยกันตั้ง2
ไม่
รอบ
ก็ทำไมนักวิชาการถึงได้บอกไงทำไมไทยเพิ่งจะมาคุยทำไมทีมของไทยทีมของคุณพิชัยเพิ่งจะไปในวันที่3
ท่านผู้ชมฮะเวียดนามนี่สำคัญมากนะเขาจบที่ 20% ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่
เราคาดการณ์กันว่าเราควรจะต้องต่ำกว่าเวียดนาม
ค่ะ
ภาษีนำเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับประมาณ
อืม
15-20% จริงๆเราต้องการแค่ 10% เท่านั้นเอง
ค่ะ
กรณีถ้าเกิดว่าการเจรจาในรอบที่2แล้วมันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้ากรณีมันเกินเวียดนามไปเกิน 20% อันนี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยเลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุน
อ่า
เห็นไหม แล้วการเติบโต GDP เราถ้ามันเกิน 20% GDP เราไม่ถึง1นะฮะ
ค่ะ
รัดเข็มขัดกันให้ดีนักวิชาการแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินบอกว่าครึ่งปีหลังนี้
อืม
ของจริงใช่ไหมคุณก้อย
อืมใช่แล้วค่ะ
คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีครับและรัฐมนตรีคลังเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าส่งทีม Thailand นะครับตัวท่านก็ไปท่านเป็นหัวหน้าทีมไปเจรจามานะครับ3 กค.หลายประเทศก็เข้าคิวรอเจรจาซึ่งมีแนวโน้มในการที่จะได้ข้อสรุปทางกำแพงภาษีของทรัมป์ก่อนจะถึงเดดไลน์วันที่ 9 เพราะถ้าเกิดประเทศไหนไม่ยอมบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกา คุณโดนเต็มๆเลยนะ
อืม
สหรัฐเรียกเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่านั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นคนไทยก็เริ่มกังวล
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดยังไงนะคุณก้อย
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางทีม Thailand ค่ะก็ไปคุยกันแล้วก็มีการชี้แจงนะคะผ่าน Facebook ของกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะคุณพิชัยบอกอย่างนี้นะคะมีการไปคุยกับคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐเรื่องการปรับปรุงข้อเสนอนะคะคือยืนยันว่าไทยจะถูกเก็บอัตราภาษี 18-36% ไม่เป็นความจริงข้อนี้นะคะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเรียกเก็บที่เท่าไหร่
อืม อืม อืม
ก็ไปคุยมาแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ
อืม
คือการตัดสินใจอัตราภาษีทั้งหมดเนี่ยสหรัฐจะแจ้งผลภาษีอย่างเป็นทางการแล้วก็แจ้งพร้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นทางสหรัฐเขาก็บอกว่าให้เรารอ
ต้องรอท่านผู้ชมวันนี้เราทราบกันตรงกันเพราะว่าตอนที่คุณพิชัยไปคุยเนี่ยไปพบกับเจมิสันเกรียร์เป็นผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกาหรือว่า
ค่ะ
USTR และเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังของสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งธงของเราเนี่ยท่านผู้ชมฮะยังไงซักก็ต้องให้ได้ต่ำกว่า 20%
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องการเจรจาของไทยกับอเมริกาต้อง win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับขออย่างเดียวฮะอย่าเก็บภาษี มากกว่าประเทศอื่นๆมิเช่นนั้นแล้ว เราหนักแน่นอน
อืม
สหรัฐเองที่คุยรอบแรกกับเราไม่จบเนี่ยคุณก้อยท่านผู้ชมก็ส่วนหนึ่งด้วยเขาก็รู้ว่าปัญหาบ้านเราเนี่ยตอนนี้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาปัญหาเรื่องของนายกรัฐมนตรีตอนนี้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ยังไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ
หรือถ้ามันเลยเถิดไปถึงขนาดนั้นเนี่ยมันจะมีการยุบสภาต่อเนื่องไหมเขาก็มองอยู่
อืม
ล่าสุดนะครับมีความคิดเห็นของคุณไหมสิริกัญญาใช่ไหมคุณก้อย
ค่ะคุณไหมสิริกัญญานะคะบอกเลยค่ะบอกว่าการเจรจาในรอบแรกเนี่ยหลายๆประเทศก็ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงหรอกนะคะทีม Thailand ก็เช่นกันค่ะแต่ยังไงก็ตามแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทีม Thailand ด้วยนะคะคุณไหมเธอก็มองอย่างนี้ค่ะบอกว่าเราอะเริ่มช้ากว่าประเทศอื่นๆและสิ่งที่ไทยอะไปนำเสนอก็มันไม่ได้ตอบโจทย์กับสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเขาต้องการไงคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกลับมานับหนึ่งใหม่แล้วมันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ ตอนนี้คุณไหมก็เลยมองว่าถ้าเกิดยังไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงได้ก่อนครบกำหนดเนี่ย ความตั้งใจทั้งหมดมันอาจจะสูญเปล่าก็ได้ค่ะนั่นก็คือการไปเจรจาไม่เป็นผล
ที่เรามานำเสนอนี่ไม่ได้อยากให้ท่านผู้ชมจิตตกหรือว่าเครียดไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องจับตามองจริงๆว่าการเจรจาในรอบที่2จะสำเร็จหรือไม่อย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจรจาไม่สำเร็จแล้วก็ไปตามที่ทรัมป์ประกาศมาบอกว่า
ค่ะ
36% นะสินค้าไทยที่จะไปที่อเมริกาเนี่ย
อเมริกา
ตายอย่างเดียวเลยนะ
เราจะลากเลือดเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยปีหน้ายังไงก็ไม่น่าจะถึง 2% ของ GDP หนักพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันนะครับว่าการเจรจารอบ2ของคุณพิชัยซึ่งเป็นหัวหน้าทีม
ค่ะ
Thailand นั้นจะประสบความสำเร็จและ ภาษี เราต้องจ่ายเท่าไหร่
เอาล่ะ